Hi everyone! We just made some rings.
ค่ะ ก็มาทำแหวนคู่กับครูไนนะคะ มาที่นี่ก็ได้ทำทำตั้งแต่แรกเลย ก็คือแบบมาหลอมโลหะเองทำเอง แล้วก็ได้แหวนมาสองวง เราเริ่มทำจากวงที่เป็นเงินก่อนขึ้นรูปเนาะ แล้วก็สุดท้ายก็ได้วงที่เป็นแพลทินัมมา
Oh, what else? Here's my silver ring and here's my platinum ring. I think we did pretty good.
ใช่ ค่ะมีสอ งวง ก็ทำได้ตามที่อยากจะมีความต้องการเลย คุณครูใจเย็นมาก <laughs> จากที่เราทำอะไรไม่เป็นเลย ตั้งแต่แรกจนได้แหวนที่ออกมาสวยงามมากสองวงค่ะ
ก็เป็นแบบฝีมือตัวเองเนาะมีนิดๆหน่อยๆที่แบบอ่ะเดี๋ยวค่อยมาค่อยๆเก็บรายละเอียดกันเพิ่มเติมถ้ามีเวลานะครับ
ใช่ค่ะก็ใช่ก็ทำเองเกือบหมดเลยครูแค่โชว์มาให้ดูนิดเดียวแล้วเราก็มาทำ
Look how big mine is.
Wow.
<laughs>
Yeah, I can take it out.
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับ